สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาสุ่มคู่หูอีกแล้วเนาะ ท่านใผที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพชรแหน่เด้อ ให้เพชรขอคนละไลค์เนาะ
โอเค
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อให้เพชรลงคลิปใหม่ๆ ยังบ่ได้พลาดเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาสุ่มเอา น่าสิเป็นชิบะเลยทุกคน เพราะว่าตัวอื่นเฮาก็มีแล้วอะเนาะ น่าสิเป็นชิบะ อยากได้ชิบะ เพราะว่าเฮามีสกินมันอยู่ทุกคน สีโคตรงามเลยเนาะ ถ้าเฮาพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down.
นี่ ชิบะอยู่ไสวะ อันนี้บ่งามนะทุกคนเนาะ เฮาบ่มีสกินมันนี่หว่า ขี้ร้ายวะ นี่เจอแล้วชิบะ นี่งามอะ โคตรน่ารักเลย แต่ว่าทักษะมันคือหยังทุกคน อ๋อ อย่ามันเนาะ เฮาอยากได้แค่โตมันเนาะ เฮาสิเอาทักษะมันไปใส่โต ขออภัยเว้าผิด <laughs> เฮาสิเอาทักษะตัวอื่นมาใส่โตมันเนาะ เพราะว่าเฮาอยากได้แค่สีมัน มันงาม โคตรคักเลยทุกคน เห็นไหม ฉะนั้นเฮาก็บ่ลีลาเนาะ ซื้อกันเลย ตุ้ยนุ้ย อุ้ย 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 งามแท้วะ นี่ สุดยอดไปเลย ตกลง ใส่ทันทีพร้อม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งสกินมันบัดนี้ ตั้งชื่อ ชิบะ ชื่อมันเอานั่นแหละทุกคน ไอ้เพชรบ่มักชื่อตัวอื่น ชื่อสัตว์เลี้ยงไอ้เพชรมีแต่เป็นแบบนี้เบิดเลย คู่โตเลย เรียบร้อย ฟรีเพชร เอนเทอร์ นี่ เอาตัวนี้บ่ เอาสีฟ้านี่วะ สีฟ้านี่บ่งามเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มันบ่เหลื่อม เฮ้ย เป็นตาแพงแท้วะ เฮ้ย ลากลิ้นอีก แต่ทักษะมันเฮาสิเปลี่ยนเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮาต้อง ทักษะมันเฮาสิเปลี่ยนเอาตัวนี้ เฮาเปลี่ยนเอาทักษะโลโบมาใส่เนาะ โอ้ย บ่อัพดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาโตมันไปเฮ็ดอีหยังเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง โอ้ มันบ่มีท่าทางนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อัพเนาะ บ่ได้เรื่องแล้วต้องไปอัพก่อน มันสิได้เท่าใดเชียว อัพก็ได้ กินอาหารนั่น กินเอา โอ้ มันบ่ได้แพงว่าของชิบะนี่ เอ้ย มันก็คือกันเนาะทุกคนเนาะ เทื่อละ 4 เทื่อละ 6 เนาะ เด้ ได้สองทักษะ <laughs> ดีกว่าบ่อัพ นี่ สองทักษะ เอ๊ะ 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 อุ้ย เป็นตาแพงแล้ววะ เป็นตาแพงกว่าภูคองอีก เป็นตาแพงกว่าคิงคองอีก แต่ว่าผิด อุ้ย ชิบะ เอาละเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าแม่นไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย